สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมผมไลฟ์อยู่ขณะนี้นะครับ เช้านี้นะครับผมจะคุยหัวข้อ ประกันชีวิตมีความสำคัญ มีความจำเป็นสำหรับคุณไหมนะครับ เพราะว่าเอาจริงนะ คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เลย คนส่วนใหญ่ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้เลย คิดว่าประกันเนี่ยต้องซื้อตอนป่วยนะครับ เข้าใจอย่างนั้น สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ หัวข้อที่ผมจะคุยวันนี้ก็คือหัวข้อ ประกันชีวิตมีความสำคัญสำหรับคุณไหม สำคัญยังไงนะครับ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดจำนวนมาก เข้าใจเรื่องของประกันชีวิตผิดมาก เอามากๆก็ว่าได้นะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะมาพูดให้ท่านเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วกันว่า เอ๊ะ อย่างเราอะ อย่างคุณน่ะ มันมีความจำเป็นต้องทำหรือเปล่า ทำไมต้องทำ ทำใครได้อะไร ไม่ทำใครได้อะไร ทำใครเสียอะไร ไม่ทำใครเสียอะไร ฟังเพื่อเป็นความรู้ ฟังเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ผมไม่ได้มาขายนะ ผมมาเล่าให้ฟังว่าประโยชน์ของประกันชีวิตมันเป็นอย่างนี้นะ เช้านี้คุณออกไปทำงานหรือเปล่า คุณยังต้องการเงินหรือเปล่า คุณยังเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวไหม หากคุณบอกว่าใช่ ประกันชีวิตมีความจำเป็นสำหรับคุณมาก วันนี้คุณใช้ความรู้ความสามารถออกไปทำงาน แปรสภาพมาเป็นเงิน นำเงินที่ได้มาน่ะไปจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของปัจจัยทั้งสี่ อาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค และก็ที่อยู่อาศัย สี่อย่างนี้มันคือสิ่งจำเป็น หลังจากนั้นคนก็จะใช้เงินที่ได้มาไปจับจ่ายใช้สอยในเรื่องที่เป็นความต้องการของตนเองและคนในครอบครัวนะครับ เพราะทุกอย่างมันต้องใช้เงิน ทั้งความจำเป็น ทั้งความต้องการมันต้องใช้เงิน ผมไม่รวมไปถึงคนที่ติดอบายมุขนะ ผมยังไม่รวมถึงนะ ยังไม่รวมถึงคนที่นำเงินไปใช้จ่ายเรื่องสนุก ผมยังไม่พูดถึงนะ เอาความจำเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานก่อนนะครับ วันนี้คุณทำงานได้ คุณมีรายได้ คุณมีเงินเพื่อไปซื้อในสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐาน ปัจจัยสี่นะครับ รวมไปถึงการศึกษาลูก ค่าน้ำค่าไฟโทรศัพท์กับข้าวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันต้องใช้เงินซื้อมา วันนี้คุณทำงานได้ คุณมีรายได้ เมื่อคุณทำงานได้ คุณมีรายได้ คุณก็มีเงินใช้จ่าย ครอบครัวก็ไม่ติดขัด ทั้งของตนเอง ทั้งของครอบครัวของพ่อของแม่คู่สมรสบุตร หากคุณเป็นคนนั้น หากคุณเป็นคนนี้ หากคุณคือคนที่หาเงินเลี้ยงดูครอบครัว เรื่องนี้เหมาะสำหรับคุณ เรื่องนี้จำเป็นสำหรับคุณ ไม่ต้องเลือกผมก็ได้ คุณชอบตัวแทนคนไหนปรึกษาเขาได้เลยนะครับ คนทำงานได้ คนมีรายได้ มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยเรื่องปัจจัยทั้งสี่นะครับ หลังเหลือจากนั้นนะครับ คนก็จะเอาเงินไปเก็บหรือลงทุนในสิ่งที่ตนถนัด เช่น อาจจะฝากธนาคาร ซื้อทอง ซื้อที่ สร้างบ้านเช่า เล่นหุ้น เล่นแชร์ ปล่อยเงินกู้นะครับ ซื้อกองทุน ซื้อหุ้นกู้ ตามความสามารถ ตามความรู้ของแต่ละท่าน ตามความสามารถ ตามความรู้ของแต่ละท่านไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงคือต้นตอการเกิดเงิน คุณออกไปทำงานทุกวัน คุณมีเงินเข้าทุกวัน แม้จะเป็นเดือนครั้งหนึ่ง นั่นก็คือรายได้ของคุณ ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ครับ ในระหว่างที่คนกำลังทำงาน ปัญหาที่มันอาจจะเกิดนะ 1. อุบัติเหตุ 2. เจ็บป่วย 3. ป่วยโรคร้ายแรง 3 อย่างนี้หากมันหนักมันจะลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้นะ 3 อย่างนี้หากมันหนักมันจะลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้ เมื่อลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้ รายได้ที่เคยมีมันก็จะหาย โดยเฉพาะอาชีพที่เป็นอาชีพอิสระยุ่งละทำงานไม่ได้รายได้หาย แต่รายจ่ายในเรื่องความจำเป็นยังความเรื่องความต้องการยังอยู่ เมื่อกี้ผมบอกเหลือแล้วก็เก็บใช่ไหมหากมันเกิดขึ้นมันต้องใช้เงินทำงานไม่ได้รายได้หยุดเงินเก็บมีมากไหมสมบัติมีมากพอหรือเปล่าเอาสองอย่างเมื่อกี้รวมกันน่ะเอาสองอย่างเมื่อกี้รวมกันอยู่ได้กี่ปีเงินเก็บมีมากไหมสมบัติมีมากพอหรือเปล่าหากไม่มีทำไงอ่ะเอาสองอย่างเมื่อกี้รวมกันอยู่ได้กี่ปีหากไม่มีไปไงต่อที่แน่ๆคนจะดำรงชีพอยู่ได้อยู่ต่อได้ต้องมีเงินคนจะดำรงชีวิตอยู่ต่อได้ต้องมีเงินทำงานไม่ได้ไม่มีเงินเก็บจะอยู่ต่อได้ต้องมีเงินเงินมาจากไหนล่ะเป็นปัญหาแล้วครับ วันนี้ หากมันเกิดขึ้นเราไม่มีเงินน่ะทำไงต่อ ที่แน่ๆจะอยู่ต่อต้องใช้เงินคุณต้องเช็คตัวเองถึงตรงนี้คุณต้องเช็คตัวเองแล้วนะว่า หากมันเกิดขึ้นจริงๆน่ะ ครอบครัวคุณจะอยู่ต่อได้ตัวคุณน่ะจะอยู่ต่อได้ควรมีเงินเท่าไหร่ ลูกยังเรียนอยู่ไหม พ่อแม่ต้องเลี้ยงดูอยู่ไหม ตัวคุณเองหากลุกขึ้นมาทำงานไม่ได้ต้องอยู่ต่อนะต้องใช้เงินเท่าไหร่อันนี้ คุณต้องหาคำตอบให้มันได้ หากตอบไม่ได้ ทำไงอ่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นพรุ่งนี้มะรืนนี้ปีนี้ปีหน้าทำไง นะครับบางคนก็บอกลูกฉันกว่าจะเรียนจบ บางคนก็บอกว่ากว่าฉันจะอยู่ถึงอายุ85ก็ต้องใช้เงิน นะครับ ดังนั้นสมมุติคุณบอกว่าเอ้ยครอบครัวผมมันต้องมีเงิน5ล้านนะต้องมีเงิน5ล้าน คำถามคือคุณเตรียมเงินก้อนนี้ไว้หรือยัง คุณได้เตรียมเงินก้อนนี้ไว้หรือยัง หากตอบว่ายังเอ้าถ้ามันเกิดพรุ่งนี้ มะรืนนี้ปีนี้ปีหน้า ทำไงอะ ไปไงต่อ เงินก้อนนี้เนี่ย เงินก้อนนี้มันควรที่ จะมีก่อนที่ปัญหาจะเกิดหรือจะให้ปัญหาเกิดก่อนค่อยมี เงินก้อนนี้นะครับมันควรจะเกิดมันควรจะมีก่อนปัญหาเกิดไม่ใช่เกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยป่วยโรคร้ายแรงแล้วค่อยหาไม่ค่อยตกเป็นบุคลาภชราหรือจากไปก่อนค่อยหามันไม่ทันวันนั้นใครจะไปหาตรงไหน ขนาดวันนี้สุขภาพแข็งแรงดียังทำงานได้วัยหนุ่มวัยทำงานยังบอกว่าไม่มี แต่ถ้าอยู่สภาพเมื่อกี้จะไปหาที่ไหนดังนั้น หากคุณบอกคุณต้องครอบครัวคุณต้องมี3-5 ล้านและที่สำคัญ มันควรจะมีตั้งแต่วันนี้ และคนส่วนใหญ่มันไม่มีหรอกหาที่ไหนอ๋อ เอางี้สิลองปรึกษาตัวแทนประกันชีวิตใกล้บ้านคุณ ลองปรึกษาตัวแทนประกันชีวิตใกล้บ้านคุณที่คุณไว้วางใจใครก็ได้เขามีวิธี นะครับเขามีวิธีอ่ะมาดูวิธีการเตรียมเงินนะโดยหลักการก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวใช่ไหมครับ เพื่อความปลอดภัยของครอบครัว มาดูวิธีการเตรียมเงินกันนะ ปลอดภัยแน่ๆวิธีที่หนึ่ง หากคุณบอกว่าครอบครัวคุณต้องมีเงิน5ล้านและปลอดภัยนำเงิน5ล้านไปฝากฟิกที่ธนาคาร หากเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ปลอดภัยครับ หากเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ปลอดภัย แต่คนส่วนใหญ่บอกว่าโอ๊ยมันทำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ใช่ผมก็ทำไม่ได้ 98% ของคนในสังคมไทยทำไม่ได้เพราะคนน่ะอยากมากกว่าความสามารถของตนเสมอ คนน่ะอยากมากกว่าความสามารถของตนเสมอ ส่วนมากก็บอกทำไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ผมก็ทำไม่ได้ วิธีหนึ่งเอาเงินไปฝากฟิกธนาคาร5ล้านบาทตามที่ต้องการคนบอกว่าทำไม่ได้ผมก็ทำไม่ได้คุณก็คงเช่นกันกับผมเพราะสังคมไทยอย่างมากก็ 3% สำรองได้แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้นะสิ นะครับ งั้นมาดูวิธี2วิธี2หากคุณจะทยอยเงินให้เก็บเงินให้ถึง5ล้านให้เร็วที่สุดแบบไม่เดือดร้อนคุณเก็บได้ปีละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ ถามอีกครั้งหนึ่ง หากคุณจะเก็บเงินให้ถึง5ล้านให้เร็วที่สุดแบบไม่เดือดร้อนเลยนะผมใช้คำว่าเร็วที่สุดขีดเส้นใต้เร็วที่สุดและแบบไม่เดือดร้อน คุณเก็บได้ปีละเท่าไหร่ ก่อนที่ปัญหาจะเกิดน่ะเก็บเงินให้ถึงให้เร็วที่สุด สมมุติคุณตอบว่าปีละ 30,000 ปีละ 50,000 แล้วแต่ความสามารถแต่ละคนอยู่ในใจของใครของมันนะครับ ปีหนึ่ง 30,000 50,000 หรือบางคนก็บอกว่าเอ้ยอย่างมากก็ 3,000 5,000 อันนี้แล้วแต่ความสามารถเนาะ สมมติเอาเงินก้อนนี้ไปฝากธนาคารอะไรก็ได้สมมุตินะเอาเงินก้อนนี้ไปฝากธนาคาร สมมุติคุณบอกว่า 50,000 50,000 50,000 คนที่บอกว่า 30,000 ก็ 30,000 นะคนที่บอก 15,000 ก็ในใจตัวเอง 15,000 สมมุติคุณบอกว่า 50,000 ไปฝากธนาคารฝากไปเรื่อยๆก็คำนวณตั้ง5ล้านหารด้วย 50,000 ใช้เวลากี่ปีก็คำนวณเอง นะครับก็ใช้เวลาเท่านั้นน่ะ ในระหว่างที่คุณกำลังฝากเงินเพื่อให้ถึง5ล้านเนี่ย เป็นไปได้ไหม ในระหว่างที่เรากำลังฝากมนุษย์มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ มนุษย์มีโอกาสเจ็บป่วยมนุษย์มีโอกาสป่วยด้วยโรคร้ายแรง นอนรักษาตัวนานๆทั้งเสียเวลาทำงานหาเงินไปเก็บใช่หรือไม่ ทั้งต้องเอาเงินที่เก็บเมื่อกี้เอามาใช้จ่ายใช่หรือไม่ มันเป็นเหตุให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายใช่หรือไม่ นะครับ ดังนั้นหากคุณใช้วิธีการนี้หากเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยเสียเวลาทำงานด้วย เสียเวลาทำงานด้วยไม่มีเงินไปเก็บต่อด้วยใช่หรือไม่ หากมันเกิดขึ้น มีโอกาสไปไม่ถึงเป้าหมายใช่หรือไม่ หากตกเป็นบุคคลทุพภาพหากกลับบ้านเก่าเฝ้ารากมะม่วงก่อนไปไม่ถึงเป้าหมายใช่หรือไม่ ถ้าระยะเวลามันยาวอาจจะแก่ชราใช่หรือไม่ ดังนั้นหากคุณใช้วิธีสร้างเงินโดยการนำเงินไปฝากธนาคารอาจจะไปถึงหรือไม่ถึงเป้าหมายใช่หรือไม่ งั้นวิธีที่สองใช้ไม่ได้ เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่ใช้ด้วย เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่ของคนไทยใช้ด้วย คือเอาเงินไปฝากธนาคาร เขาให้ดอกเบี้ยเราก็นิดเดียว เราต้องการันตีตัวเอง เราต้องรับผิดชอบตัวเองใช่หรือไม่ มันอาจจะไม่ถึงเป้าหมาย ใช่หรือไม่หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เอาฟังอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ท่านเอาเงินไปฝากธนาคารนะท่านยังทำได้ปกติ นะครับ แต่ท่านก็ต้องหาเครื่องมือชนิดอื่นด้วย วิธีที่หนึ่งที่จะเตรียมเงินก่อนที่ปัญหาจะเกิด เมื่อกี้บอกว่าเอาฝากธนาคารที่หนึ่งทำไม่ได้ วิธีที่สองก็คือทยอยเก็บเงินให้ถึง5 ล้านให้เร็วที่สุด แต่ถ้าฝากธนาคารปัญหาที่อาจจะเกิด ก็คืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยอาจจะทุพพลภาพอาจจะจากไป อาจจะแก่ชรา จะทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายใช่หรือไม่ คนส่วนใหญ่ก็ตอบว่าใช่นั่นแหละมันก็ใช่นั่นแหละ ถูกแล้วล่ะ หากมันใช่เป็นว่าวิธีการนี้มันอาจจะเกิดปัญหาผมรวมไปถึงการซื้อทองซื้อเอาไปเก็บสะสมในรูปแบบต่างๆด้วยนะ วิธีการนี้รวมนะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็ยังไม่บรรลุใช่ไหมมันยังไม่ถึงเป้าหมาย5 ล้านตามที่เราต้องการใช่หรือไม่ คนส่วนใหญ่ก็ตอบว่าใช่ งั้น วิธีที่1กับ2วิธีที่1คุณบอกทำไม่ได้ แต่วิธีที่2ทำได้ แต่มันอาจจะไปไม่ถึง เอาแล้วทำไงอ่ะครูอ่ะผมพูดอย่างนี้ งั้นมาดูวิธีที่3วิธีที่3ผมจะเอาวิธีที่2ไปบวกกับวิธีที่1นั่นหมายความว่าคุณทยอยเก็บเงินเท่ากับความสามารถของคุณเมื่อกี้ แต่การันตีว่าแม้เกิดเหตุก็จะมีเงิน5 ล้านบาทตามที่คุณต้องการ ฟังไม่ผิดนะ ผมจะเอาวิธีที่2ไปบวกกับวิธีที่1นั่นก็คือให้คุณทยอยเก็บเงินเท่ากับความสามารถของคุณทำได้ แต่ การันตีว่าคุณจะมีเงินเหมือนวิธีที่1เช่นคุณบอกคุณเก็บได้ปีละ 50,000 โอเค ปีละ 50,000 ใช้เหมือนวิธี2แต่เปลี่ยนที่นะเป็นบริษัทประกันชีวิต ใช้เวลาเท่ากัน ใช้เงินเท่ากัน แต่หากเกิดอุบัติเหตุหากเจ็บป่วยหากป่วยโรคอะไรมีเงินรักษาให้ด้วยมีเงินชดเชยให้ด้วย พูดง่ายๆเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยรักษาให้ด้วยยังมีรายได้เหมือนเดิมด้วยโอเคไหม ใช้เงินเท่ากับที่คุณไปซื้อทองไปฝากธนาคารเมื่อกี้ หากเกิดอุบัติเหตุหากเจ็บป่วย มีเงินรักษา มีรายได้เหมือนเดิมด้วย หากตกเป็นบุคคลทุพพลภาพ หากกลับบ้านเก่าเฝ้ารากมะม่วง จ่ายเงิน5 ล้านตามที่คุณต้องการเมื่อกี้ด้วย แต่ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้น เงินก้อนนี้ก็เป็นเงินของคุณใช้จ่ายตอนหลังเกษียณไงดีไหม อุบัติเหตุเจ็บป่วยรักษาให้ด้วยชดเชยรายได้ให้ด้วยเลี้ยงดูครอบครัวของคุณเหมือนเดิมด้วยมีเงินเดือนให้คุณเหมือนเดิมด้วย ตกเป็นบุคคลทุพพลภาพกลับบ้านเก่าเฝ้ารากมะม่วงก็จ่ายเงิน5 ล้านตามที่คุณต้องการ ไม่เกิดอะไรขึ้นเงินก้อนนี้เป็นของคุณอ่ะคำถามคือแบบนี้ จำเป็นสำหรับคุณไหม มันใช่สิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่ป่ะ มันใช่สิ่งที่คุณกำลังต้องการไหม มันใช่สิ่งที่มันแก้ปัญหากับคุณจริงไหมคุณมีรักไหมคุณมีห่วงไหมคุณมีความห่วงใยใครหรือเปล่าคุณมีความรับผิดชอบใครป่ะ วันนี้คุณรับผิดชอบตัวคุณเอง ตามลำพังตามลำพังผมใช้คำว่าตามลำพังหากมันเกิดปัญหาที่กล่าวมา5เรื่องเมื่อกี้ ไปไงต่อ ใครจะรับผิดชอบแทนคุณ เป็นห่วงพวกเขาไหม วันนี้การเตรียมความพร้อม ที่มันง่ายที่สุดและได้ผลที่สุด นั่นก็คือ กรมธรรม์ประกันชีวิต เพราะกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยมันใช้เงินก้อนน้อยๆสำรองเงินก้อนใหญ่ ไม่รู้ละคุณใกล้ใคร คุณชอบใครคุณเชื่อใครคุณปรึกษาพวกเขา คุณปรึกษาพวกเขาและเขาจะหาวิธีแก้ปัญหากับคุณแบบเบ็ดเสร็จใช้เงินก้อนน้อยๆนะครับ ปัญหาที่ผมกล่าวมามนุษย์เลี่ยงไม่ได้หนีไม่พ้นร้องขออย่าเพิ่งเกิดไม่ได้ ปัญหาที่ผมพูดมาเนี่ยจะขอร้องอย่าเพิ่งเกิดได้ไหมมันขอร้องไม่ได้มันพูดไม่เรื่องฉันยังไม่มีตังค์อย่าเพิ่งมาได้ไหมไม่ได้ มันมาได้ทุกเมื่อ เอาจริงนะ คนไทยอ่ะ เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช้ามาก็ขอพรนะณที่ประกอบการแห่งหนึ่ง เป็นศาลพระพรหม นะครับ โดยปกติพระพรหมเปิด6 โมงและก็จะเข้ากราบไหว้ขอพรได้ครั้งละ4 คน ผู้ประกอบการรายใหญ่อยู่ตรงนั้นเกือบทั้งหมด6 โมงเช้าปุ๊บเปิดประตูรั้วปุ๊บเจ้าที่เปิดประตูรั้วปุ๊บ มีคนมาเปิดมีคนมารอเข้าคิวที่จะขอพรท่านพรหมจำนวนมาก4 คนแรกเข้าไปเลยผู้ประกอบการรายใหญ่คนที่1บอกว่าขอให้มีผู้ลูกค้าเยอะๆคนที่2บอกว่าขอให้มีคนมาว่าจ้างเยอะๆคนที่3บอกว่าขอให้มีผู้มาใช้บริการเยอะๆคนที่4บอกว่าขอให้มีลูกค้าเยอะๆเวลา มีคนมารอคิวเยอะ เวลาคนมาขอพรแบบนี้พระพรหมท่านมีสีหน้า ท่านก็คงให้พรพร้อมกันนั่นแหละครับ แต่ท่านสะดุดว่าคนที่หนึ่ง เป็นเจ้าของร้านโลงศพ คนที่สองเป็นเจ้าของสำนักงานทนายความ คนที่สามเป็นเจ้าของโรงพยาบาล คนที่สี่เกือบไม่ทันเป็นตัวแทนประกันชีวิต หากแบบนี้ คุณคิดว่าท่านพรหมจะให้พรใครก่อน ให้พรใช้โลงศพก่อนยุ่งเลยนะโลงศพไม่พอนะครับ ที่บ้านเขามีศาลด้วยนะศาลเจ้าด้วยนะ เขาขายโลงศพเขาไม่ได้ไหว้เพื่อให้คนมาซื้อเพื่อไปร้องคาราโอเกะนะครับ หากเขาขอได้ผลก่อนอะไรจะเกิดขึ้น ตัวแทนก็ตื่นสายด้วยนะครับ หากโรงพยาบาลขอได้ผลก่อนทำยังไง ถ้าไม่มีประกัน เคยไปใช้บริการโรงพยาบาลของรัฐไหมครับ คิวยาวไหมครับ เคยไหมครับ คิวยาวไหม สะดวกไหม ทราบไหมครับว่ายาบางตัว ภาครัฐเขาจ่ายไม่ได้นะ เป็นยานอกบัญชีหลักแห่งชาติเขาจ่ายไม่ได้นะ ทราบไหมครับว่าคนแก่ชราเลี้ยงดูเดือนละ600เดือนละ700ตามอายุ วันนี้ชีวิตเป็นของเรา เรายังออกไปทำงานได้ทุกวันรับผิดชอบตนเองและคนที่อยู่ข้างหลังรวมไปถึงพ่อแม่ แต่อย่าลืมลุงป้าหน้าตาเหมือนเราที่เกิดขึ้น ในอนาคตอีก10 20 30 ปีข้างหน้าด้วย เลี้ยงแกด้วยทำงานหนักมาทั้งชีวิต เมื่อเจ็บป่วยควรได้รับการดูแลที่ดี เมื่อเจ็บป่วยควรได้รับการดูแลที่ดี เมื่อแก่ชราควรมีเงินใช้ไม่ลำบาก ไม่ต้องมีมากหรอกเอาแค่พอกินพอใช้ ให้มันอยู่ได้ เท่านั้นพอนะครับ ตามศักยภาพของแต่ละคนอ่ะท่านมองแล้วฟังแล้วเห็นความสำคัญ เห็นความจำเป็นของประกันชีวิตหรือยัง หากมันเกิดขึ้นระหว่างทางครอบครัวจะอยู่ต่อได้ต้องมีเงิน แล้วเงินเท่าไหร่ล่ะคำนวณสิครับล่วงหน้าเลย ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ ลูกคุณอายุเท่าไหร่ภรรยาคุณอายุเท่าไหร่พ่อแม่คุณอายุเท่าไหร่ต้องอยู่ต่อกี่ปี ต้องเรียนหนังสือไหมใช้เงินเท่าไหร่กี่ล้าน บางคนก็บอก3 ล้าน 5 ล้าน ประเด็นคือคุณได้เตรียมไว้หรือยังคุณมีวิธีการเตรียมยังไง วิธีการของคุณมันเสี่ยงไหมอาจจะไปถึงหรือไม่ถึงใช่หรือไม่ วันนี้ประกันชีวิตคือเครื่องมือทางด้านการเงิน ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าคุณจะเป็นใครก็ช่างประกันชีวิตมีความจำเป็นสำหรับคุณ ฟังดูเมื่อกี้คือคนที่ยังไม่พร้อมทั้งหมดเลย คนที่พร้อมแล้วจำเป็นไหมจำเป็น มีอยู่100 ล้าน มีลูก2 คน ถ้าแบ่งด้วยตัวคนเองได้คนละ50 ล้าน ลองใช้ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือดูสิ ลูกคุณจะได้คนละ100 ล้าน คุณเหลือติดมือเอียกน้อย 30% คือ30 ล้าน ส่งมอบเร็ว ก็เป็น300 ล้านนะ หากส่งมอบเร็ว เป็น300ล้านเพราะคุณนำเงินเพียง 2% ของ100ล้านออกมาวางกับบริษัทประกันชีวิตแค่นี้ลูกคุณก็ได้คนละ200ล้านแล้วคนละ100ล้านแล้ว นะครับอย่าส่งมอบปีแรกนะเป็น300ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประกันชีวิตมีความสำคัญมีความจำเป็นสำหรับคนทุกคนขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามนะครับขอบคุณนะครับ แล้วก็ ประกันชีวิตมีความสำคัญมีความจำเป็นสำหรับคนทุกคน หากคุณยังต้องการเงินหากคุณยังลุกออกไปทำงานหาเงินเป็นว่าประกันชีวิตมีความจำเป็นสำหรับคุณ นะครับไม่มีข้อยกเว้นมีมากก็จำเป็นต้องปกป้อง ไม่มีก็จำเป็นต้องสร้างไม่มียิ่งต้องรีบสร้างมีมากก็รีบต้องรีบปกป้อง เพราะอะไรรู้ไหม ไม่ให้ใครมาแย่งเอาเงินในกระเป๋าของคุณได้ คุณบอกหวงนักหวงหนาอย่าทำเลยประกันเสียได้ตังค์จริงๆนะถ้าหมอบอกว่าถอนเสาบ้านมาด้วยเงินหมดคุณต้องถอนนะผมเคยเจอแล้วนะถอนแม้กระทั่งเสาบ้านขายไม่ทั้งรถลูกกับผัวไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน มีแล้วผมเจอมาแล้ว เพราะฉะนั้น ประกันชีวิตคือการเตรียมความพร้อมทางด้านการเงินคือการสำรองเงินเผื่อวันหนึ่งปัญหามันอาจจะเกิดมันสำคัญมันจำเป็นนะครับสำหรับทุกคนนะครับ ผมครูข้างถนนหรือผอ.วรรณพัฒน์ นะครับ จริงๆผมเป็นตัวแทน FWD ประกันชีวิตแต่วันนี้ผมพูดกลางๆในฐานะครู นะครับผมพูดในฐานะครู ของคนขายประกัน หากท่านฟังคลิปนี้ดูไลฟ์นี้แล้วนะครับ เห็นว่าประกันมันสำคัญเห็นว่าประกันมันจำเป็นท้ายสุดหากทำอย่างถูกต้องไม่ต้องเสียอะไรเลย วันหลังผมจะมาเล่าเรื่องเตรียมค่ารักษาพยาบาลอย่างไรเงินต้นยังอยู่ครบ อยู่ครบกำหนดได้เงินคืนครบ นะครับมันมีประกันบางแบบ ที่สามารถทำได้ บางแบบนะผมไม่ได้บอกทุกแบบนะ นี่คือวิธีการเตรียมความพร้อมที่ดีที่สุดใช้เงินน้อยที่สุดมาลองติดตามผมดูนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจนะครับ โอกาสหน้าแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังอีกวันละน้อยครับวันนี้เอานิดเดียวผมจะประมาณสัก25นาทีนะครับพอดีผมมีติวสอบน้องตอนเช้า นะครับก็ขอบพระคุณนะครับแล้วก็โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งและผมจะมาเล่าให้ฟังเมื่อมีโอกาส นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ